สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับการทดสอบนะครับ เอาคอมสเปคยุคลุงมาใช้ครับ Core ไอ เจ็ด สองหกศูนย์ศูนย์ เค เมนบอร์ดครับ ASUS พี แปด แซด หกแปด วี เวอร์ชันหนึ่ง ทั้ง สอง ตัวนี้เกิดเมื่อประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีที่แล้วจาก สองพันยี่สิบห้า นะครับ เออ แล้วก็ แรม Kingston เขียวๆเลยฮะ bus หนึ่งสามสามสาม เอง เมกะเฮิรตซ์สิบหกกิก เท่านั้นเองนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมาจากตอนที่ test ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ใส่อยู่ Colorful ผมจะมาเทียบกันนะครับ เอา RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT RAM สิบหกกิกเนี่ยมา fight กับ ห้าศูนย์หกศูนย์ บนสเปครุ่นลุงนะครับ แต่ที่เอามือถือมาเปิดอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย นี่มาจากเครื่อง stream นะครับผม ในคลิปเนี่ยเขาเปิดเครื่อง stream ให้ดูก่อนเลยว่า เครื่อง stream ใช้ ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ด้วย RAM นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า เลยนะ bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วย แล้วปรับสุดทุกอย่าง เขาจะเปิดให้ดูก่อนว่าในมือถือเนี่ย มาจากเครื่อง stream ที่ใหม่กว่านะครับ ว่าเล่น frame rate ได้เท่าไหร่ เปรียบเสมือนว่าเรา test กัน สาม เครื่องสู้กันนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันได้เลยนะครับผม โฆษณา อ่ะ ข้ามไป มาดูที่มือถือกันก่อนเลยนะครับ อ่า ที่มือถือครับปรับสุดนะครับ ปรับเหมือนกันกับตรงนี้ในคอมนะครับผม มาดูกันมาดูกัน ผมจะปรับแถม สอง เค ด้วยเพราะว่าจอตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เล่นจริงๆเป็น สอง เค นะครับ แต่ในคลิปทั้งมือถือที่ test กับ ไอ ห้า เนี่ย แล้วก็หน้าจอตรงนั้นน่ะ มันเป็นแบบ Full เอช ดี เนาะ แต่ใส่ ห้าศูนย์หกศูนย์ เทียบกันด้วยนะครับ ผมกอก่อน test หลายตัว อ่า อันนี้ ห้าศูนย์หกศูนย์ ละ ดูจากมุมจอตรง เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับ ปรับเท่ากันหมดนะครับ ยู อี เอ ที เอส อาร์ โอเค จัดไป เข้าเกมครับ เดี๋ยวผมพากให้ ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ มันใช้ NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับ และอย่าลืมนะครับ Steel Seed มี Multi Frame Gen นะครับผม ผมคิดว่าคลิปนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT น่าจะแพ้ เพราะว่า Multi Frame Gen มันมีเปิดได้ถึง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง นะครับ ซึ่งการ์ด AMD ไม่ได้มีสิ่งนั้นเพิ่มเฟรมไม่ได้ ดิบๆ จะสู้เขาได้ไหมมาดูกัน เห็นไหมมี เอ็กซ์ สอง รอครับ อ่า อ่ะกำลังโปรโมทเครื่องอยู่ ข้ามไปก่อน ในคลิปนะครับ มันจะ test ยาวไปนิดนึง เพราะว่ามันมี เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม ด้วยอ่ะ มาดูกัน ผมเปิดจากมือถือก่อนนะครับ มือถือก็คือ ไอ ห้า สิบสี่ หกศูนย์ เค เอฟ เครื่อง stream นั่นเอง เทียบกัน เฟรมลง frame rate ไปครับ หนึ่งร้อยสิบสองอ่ะ ปรับสุดทุกอย่างนะครับ ใส่ i ไอ ห้า สิบสี่ หกศูนย์ เค เอฟ นะ ไอ้ตรงที่หน้าจอที่ให้ดู อันนี้ก็โฆษณาอีกแล้วนะครับ ข้ามก่อน อ่ะต่อต่อ ร้อยสี่สิบกว่า ในคลิปไม่รู้อะไร เปิดเสียงหน่อยดิ
เหลือประมาณหกสิบ ห้าสิบกว่าเองนะครับ
คร่าวๆนะเพื่อนๆ
อันนี้
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
เฟรม สาม อ่ะผมเอาคร่าวๆแล้วกัน
คร่าวๆคร่าวๆอ่ะวางไปละ
พอจับได้อยู่
คราวนี้มันเล่นบนหน้าจอจริงแล้วนะครับ
ตา ตาลายเอานี่มาลองดูของจริงกันครับ เร็ว
ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับเครื่องยิง stream เมื่อกี้
ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับ โอเคมาลองกันเลยครับเริ่มเลย เราจะใช้เป็น ดี แอล เอส เอส ก่อนเลยนะครับผม เกมนี้ครับเซอร์ไพรส์ Steel Seed มี Multi Frame Gen ไปลองดูกันได้ กับ driver ล่าสุดสองสำหรับอัน
อ่ะข้ามไปก่อน
มาดีกว่า
NVIDIA ดี แอล เอส เอส
ที่ว่าเปิดเป็นสองเอ็กซ์
นะครับเพื่อนๆ
ละกันนะครับ
Quality และ เอ็กซ์ สอง
เปิดแล้วกัน
On เปิด
Enable
เปิด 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 แล้วก็มา Advanced นะครับ
เอาให้สุดเลยนะครับ Processing ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ ปล่อยไป
แสงสว่าง
Advanced ครับ
Advanced ยุ่งแน่นอน
Ultra หมดครับ
ครับ Full preset
เอ อ
มาดู
มาดูกันตอนนี้ใช้เครื่องนี้อยู่นะครับ เครื่องรุ่นลุง
ดี แอล
ใส่
เอส
ห้าศูนย์หกศูนย์ ครับผม
เป็นอย่างไรบนสเปคคอมลุงที่เป็น ซี พี ยู ลุง
จะเป็นอย่างไรครับ
ฮาร์ดดิสก์ลุงเคสก็ลุงจอก็ค่อนข้างจะเกือบจะลุง <laughs> เป็นอย่างไรมาดูกัน เล่นไหวไหมคุ้มค่าที่จะเสียตังค์
อ่ะ
ไรไม่รู้
เข้าเกม
ใครมีคอมเก่านะครับแนะนำให้ใช้ เอส เอส ดี เลย
ผมจะกอกอไป
Active อะไรก็ช้าไป บูทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพอด
มาแล้ว
โอเคมาครับ
เปิดตรงนี้เหมือนกัน
อีกทีหนึ่งนะ
เข้า setting อีกรอบหนึ่ง
นะครับเข้ากราฟิก
มันช้าไง
Full เอช ดี ครับ
มันเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ โหลดช้าก็เลยต้องแบบพอดเพิดอะไรไป
ผมจะที่
ไม่ได้
จอตัวนี้มันเป็นจอ
ต้องเปลือง เปลืองความยาวของคลิปเกินไป
ถ้าเกิดปรับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
Ultimate NVIDIA ดี แอล เอส เอส Quality สอง เอ็กซ์ On
ผมจะปรับเป็นคูณ พัน
ข้ามไปก่อน
NVIDIA ดี แอล อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ แปดกิกเอามาใส่
อ่ะ สอง เอ็กซ์ ปรับสุด มา
เอเอาเรื่อง
เปิดมาที่ หนึ่งร้อยสิบ ต้นๆเหมือนกัน เท่าๆกับตอนที่ใช้ ไอ ห้า นะครับตอนนี้
ผมพูดตรงๆนะครับไม่ได้ขายของให้
เอาผมจะข้ามๆเลย เพื่อความรวดเร็วเราจะได้เล่นจริงกัน
เอ็กซ์ สอง โอ้โหแล้วเฟรมขนาดนี้
ไล่เลี่ยไล่เลี่ยก่อนเมื่อกี้
ตายแล้ว
อ่ะ ไปต่อ โหลดช้านิดนึงครับเครื่องนี้เครื่องเก่าแล้ว
ใหม่เมนบอร์ด เมนบอร์ดใหม่กับ
ไล่เลี่ยเดิมอยู่
ใช้ใน
ไม่ได้ต่าง ร้อยสิบ ต้นๆถึง ร้อยยี่สิบ หน่อยๆ โฆษณาอีกแล้วครับ โอเค ไปต่อครับ
ถ้าผมเปิดต่อไปล่ะ
เอ็กซ์ สอง กลายเป็น เอ็กซ์ สาม ต่อไป
มา
ดูที่เฟรมเท่าไหร่
ลอง เอ็กซ์ สาม กันปึ๊บ
นี่แหละครับ NVIDIA มันมีตรงนี้
โอ้โห
และเกมนี้มันรองรับครับ ไปที่ ร้อยเจ็ดสิบ เฟรมแล้วนะครับ
เพื่อน เฮ้ย frame rate ดีว่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ กว่าเฟรม ร้อยหกสิบ อ่า ไม่เป็นไร เราจะมาดูคร่าวๆ ดูซิว่า RX เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที เนี่ย
เล่นเกม
จะทำ frame rate ได้เท่าไหร่นะครับ จะสู้เขาได้ไหมเฟรมอ่ะ
อันนี้
อันนี้เปิด สี่ เอ็กซ์ แล้วเนี่ยสองร้อย
เครื่องมือ
กว่าเฟรมเนี่ย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ
ลุง
แกว่งๆอยู่ครับไม่นิ่ง
พร้อมให้หลาน หลานไปใช้
อ่าตีซะถึง สองร้อยสามสิบ เอางี้ง่ายๆ เมื่อกี้เปิด สี่ เอ็กซ์ แล้วผมจำได้ อืม แล้วเหมือนจะลอง สี่ เค ได้ปะ ลองกอดูก่อน
ไอ้ที่ว่ามันตึงๆอ่ะตอนไหนวะนี่ยู
อ๋อลองลองยู
อีห้านะ
อี ห้า
เฮ้ย
ยู อี ห้า เฟรมตก อ๋อ ที่ สี่ เค
แต่ผมว่าต่ำ
สี่ เค เฟรมน้อย ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ย ดีสามตุบโอ้โห frame rate ทำโคตรดีอ่ะ เฮ้ย
อันนี้ปรับอะไร
โอ้โห frame rate หมดสุดแบบ ยู อี All Ultra
อ๋อ ใช้ ยู อี
Advanced Ultra หมด
ใช้ ยู อี ห้า เหรอเนี่ยยู
อีห้า
อีห้า เฟรมตกขนาดนี้เลยครับเนี่ย
Unreal Engine ห้านั่นแหละครับเพื่อนๆอ่าลองดู
พอใช้ ยู อี ห้า มันจะไปปิด Multi Frame Gen ทิ้งนะครับ
โอ้โห frame rate ทำโคตรดีอ่ะ
แต่ภาพไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ อ่ะข้ามไป ยู อี ห้า ทำ frame rate ตกมากครับ สำหรับการ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ดูเฟรมไว้ครับเพื่อนๆ
เจ็ดสองหกศูนย์ศูนย์ เค โอ้โหก่อนนายต้องเป็นสิบปีอะเพื่อน
<laughs>
ของฉันน่ะทำไมทำ frame rate ได้ดีกว่าเพื่อนที่ซื้อ
ผมก็ไม่ทราบว่ามันกินสเปคเพราะอะไร ยู อี ห้า ทั้งที่ภาพมันก็ไม่ได้สวย
ถึงกับต้องเดินหนี
มันจะมีปื้นๆ งงเหมือนกัน
ตามนั้นครับเพื่อนๆนี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมทำให้ดูแล้วเนี่ยของจริง
ห้าสิบหกสิบ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ จำไว้ประมาณนี้
ด้วย
อ่ะ ปิด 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 YouTube ปุ๊บ เข้าเกมจริงครับ มา Steel Seed มาแล้วครับ เพื่อนจ๋าครับผม อ่ะ ผมจะ test Full เอช ดี ก่อนละกันนะครับ Setting ฮะ กราฟิก นี่ครับ Full เอช ดี ครับผม VSync ปิด Ultimate เราจะมาใช้ของ AMD นะครับ AMD เอฟ เอส อาร์ ครับ Quality สูงสุดยัง Quality สูงสุดแล้วนะครับ เอา Quality นะครับ Frame Gen เปิด โป๊ะของ เอ อาร์ ของเจ ของเจ เจลิซ่า ไม่ใช่ลิซ่านะ ลิซ่าซู ไม่ใช่แบ็คพิง Cell Setting โอเค Ultra ครับ Post Processing จัดเต็มครับ Advanced ครับ Ultra หมดครับ อ้าว สุดหมดแล้วครับ สุดหมดแล้วของเจ๊ Full เอช ดี ครับผม Continue จัดไป ผมนี่ลุ้นเลยครับ เครื่องรุ่นลุงเหมือนกัน ห้าศูนย์หกศูนย์ VS เก้าศูนย์หกศูนย์ xt สิบหกกิกกับแปดกิกวัดกันที่ราคาขายเท่าๆกันครับ สเปครุ่นลุงครับ สิบสอง ปี สิบสาม ปีโดยประมาณ Core ไอ เจ็ด สองหกศูนย์ศูนย์ เค Kingston หนึ่งสามสาม เมกะเฮิรตซ์ เป็นบอร์ด พี แปด แซด หกแปด วี นะจ๊ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารู้กัน จอ สอง เค เดี๋ยวผมจะเปิด สอง เค ดูด้วย ว่า Steel seed สอง เค จะเป็นอย่างไรนะครับ โหลดช้านิดนึงครับเพื่อนๆ มันเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ ไม่ใช่ เอส เอส ดี หรือว่า เอ็ม ดอท ทู อะไรทั้งสิ้น อาจจะไม่ทันใจนิดนึง ผมขออนุญาต pause คลิปให้มันช้า แล้วก็เปิดเลยแล้วกัน อ่ะ อ่ะ เกมมาแล้วครับเพื่อนๆ เปิดอีกรอบนึง เดี๋ยวมีคนหาว่าผมลำเอียงนะครับ เข้ากราฟิกก่อน Full เอช ดี ครับ ปิด VSync Ultimate AMD เอฟ เอส อาร์ Quality สูงสุดครับ เปิด Frame Gen On ครับ Cell On ครับ Ultra ครับ Advanced Ultra หมด หมดทุกอย่างแล้ว Full เอช ดี เจเป็นอย่างไร เจลิซ่าซูไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงเชิญ อุ้ย ฉากไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า ผมขอโหลดเริ่มต้นดีกว่า จะได้เหมือนกันหมดนะครับ ผมขออนุญาตเล่นใหม่เลยแล้วกัน เรามันของแท้นะครับ ของแท้ของแท้ ฉากนี้ไม่เอา เราจะเล่นฉากที่เหมือนกันทุกอย่าง story ครับ ไม่เป็นไร รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะได้เท่าเทียมกันเพราะว่าทุกเกมจะ test เหมือนกันนะครับ test ต่างที่ก็ขอให้มันอยู่ในโซนเดียวกันที่จะดี อันนี้มันห่างกันเกินนะครับฉาก โอเค Steel Seed ผมกำลังมันเลยอะกระโดดหยองหยิงยงหยิงโดนไล่ยิงนะครับ มันเนี่ย มันดีไซน์มาแบบ create มาก หมุนจอเป็น สอง ดี อะไรไม่รู้นะครับจาก สาม ดี หมุนเป็น สอง ดี ให้วิ่งหนีอะไรเงี้ย เออ เป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ใครอยากเล่นจอยแนะนำให้เล่นจอย Xbox จอย PlayStation ห้า ไม่ติดนะครับ ผมลองแล้วเล่นไม่ได้ มันมีบั๊กเขาทำไมไม่แก้วะโหถ้ามาเล่นบนจอย PlayStation ห้า ได้มันจะ perfect มากแล้วเกมมันดี ติดอยู่ที่ว่ามีบั๊กนิดๆหน่อยๆนะครับผม ผมยอมรับได้ มันเป็นเกมที่สนุก มาครับ เปิดมาแล้ว เปิดมาที่เฟรม หนึ่งร้อยเศษเก้าสิบเศษนะครับ Steel Seed มีโหลดอึกอักนิดหน่อย เพราะว่าเป็นทัชที่จันหมุนให้อภัยได้
What are you? Kobe?
รอนะครับ รอ
A robot?
A bit early to tell me what to do.
นะ frame rate อยู่ที่ร้อยต้นๆ มี เก้าสิบ กว่าย่ำๆนะครับ อ่าโหลดนิดนึงโหลดนิดนึง อ่าไอที่โหลดโหลดเนี่ยคือฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับเพื่อนๆปล่อยมันไป เรามาเน้นมาเก็บ real time นะครับร้อยกว่า ถือว่าทำได้ดีอยู่นะ ไม่เลวร้ายนะครับ
Am I supposed to know how to do this?
ถือว่าโอเคนะ อาจจะดูแพ้ๆหน่อย หมดยัง สรุปแล้วมีแค่นี้แหละนะครับ AMD NVIDIA ปรับได้ถึง สองร้อยสามสิบ เฟรม เพราะว่ามี Multi Frame Gen ถึง เอ็กซ์ สี่ นะครับ ร้อยเฟรมก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่ แต่ว่าก็แพ้ก็คือแพ้เพื่อนๆนะ แพ้ก็คือแพ้นะครับตามนั้นสำหรับ Steel Seed แพ้ครับ เพราะว่าเกมมันเปิด Multi Frame Gen ได้เนาะ NVIDIA ก็ชนะไปสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับผม อ่ะ ต่อไปครับมาเล่น สอง เค ดูซิว่าภาพเป็นไงบ้างเกมนี้นะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าภาพสวยงามแค่ไหนนะครับ ปรับภาพแป๊บหนึ่ง สอง เค แล้ว สอง เค สุดเหมือนเดิมครับ AMD FSR นู่นนี่นั่น on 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 Advanced Ultra พร้อมแล้วเชิญครับ สอง เค ภาพสวยนุ่มนิ่มหรือเปล่า ตุ๊บ ภาพคมกริบนะครับ ภาพคมกริบเฮ้ย frame rate ดี ยังอยู่ใกล้ๆเดิมเลยเนี่ย ธรรมดาที่ไหนฮะ frame rate ไล่เลี่ยเดิมนะครับ เออ เออ frame rate คล้ายๆกับ Full HD เลยอะอ่าแสดงว่า VRAM มีมีผลนะครับ แรมตัวนี้เยอะก็เลยไม่ได้มีผลกับ resolution เท่าไหร่นักนะครับ ยังเล่นได้ดี frame rate ไล่เลี่ยเดิมนะครับร้อยต้นๆ เก้าสิบ กว่าๆแถวๆเนี้ย เล่นได้ครับ แต่แพ้ก็คือแพ้ครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ Steel Seed แพ้ไปสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ
Is
เขามีเทคโนโลยีใหม่กว่าเรานะครับผม ต้องรอ FSR แต่แต่กว่าจะรอเกมเล่นเคลียร์ไปแล้วล่ะนะครับ AMD ทำไปไว้หน่อยดีครับ FSR สี่ อ่ะ ดี ดี เขามี DLSS สี่ ด้วยนะ NVIDIA สู้ไหวไหมเล่า ค่อยว่ากันนะ เจอกันเกมหน้าครับผม